สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในร้านหนังสือ คือวันนี้เราจะมาดัดนิสัยพวกที่ชอบนั่งอ่าน ขวางทางอ่ะ คือว่าคุณคนก็คงจะเคยเจอกันนะ โอเค น้องครับ น้องครับ หลบผมหน่อยครับ ผมจะขอทางเดินครับน้องมานั่งอ่านตรงนี้ได้ยังไงเนี่ย มันทางเดินครับน้อง วางตรงไหนเก็บคืนที่เดิมเลยครับ